เอ้แล้วว่าไง อันนี้ part สองครับ และผมอยู่ใน จะ ออนเรียกว่า Melon Playground เรามาอยู่ในนี้เพื่อจะ ทำคลิปอยู่ในนี้ฮะ และผมก็มี guest ใหม่ก็คือ Red ที จี สิบสามเอง อ่านี่ เราบอก สวัสดีให้ทุกคนสิ ไง โอเค แต่เรามองไม่ได้อะ <laughs> พอ เอ่อแต่ว่าเรามีอัปเดตใหม่ใน Melon Playground อันนี้ลอง shotgun mod ใหม่ไง คุณคงรู้ว่าผมมี นี่ อ่ะเอาลูกซองมา ลูกซองยาวขนาดนี้ใครมันจะไปเอานี่ เดี๋ยวผมมานะครับ อ่านี่ แล้วผมก็จะแบบ ยกปืนแล้วก็โป้งเข้าไป แบบนั้น เออ เออเออ เอาฝาก ฝากอะ เออ แยง แยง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  แยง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  เออ เพื่อน มันไม่ช่วย โอ้ คุณคงรู้ว่าอะไรนะ นกผมนี่เอง นะ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคสามสองหนึ่ง action เออแล้วว่าไงครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่ที่ช่องจน Channel แล้วผมเป็น ที จี สิบสาม ตอนนี้ part two นะครับ เออ เราก็มีเรื่องพวกแบบอัปเดตใหม่อย่าง พวก เชบอเบด เอ่อมันเรียกว่าอะไร นี่อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็อื่นๆอีกมากมายอ่ะอันนี้ด้วย น่าจะมาใหม่เพราะไม่รู้ ไง โอ้ยบ้าวะ แล้วเราก็มีปืนใหม่ซะด้วย ก็คือ nail gun ตึง โอ้โห แรงเกิน และเราก็มีเอ่ออะไรก็ได้ อันนี้ปืน ใส่ลูกกระบอก ที่จะยิง พวกอะไรนะ ใช้พวกแบบ แล้วอันนี้ด้วยที่ contain เลือดหรืออะไรนะ juice bottle มีน้ำบ้างไหมเนี่ย เออได้ และนี่คือ tomato bottle ว้าวเหมือนกับเลือดมากกว่า และและก็ liquid collector liquid double แล้วก็ glass jar มีไว้เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็มาทดลองทั้งหมดกัน โดยใช้ melon corn เอ้ยใช่ melon pumpkin corn นั่นแหละ แค่นั้น อู้ไม่ใช่ แอปเปิลและแคคตัสหรือไม่ก็เรียกว่า cactus คนแรกคือ cactus เฮ้ยปิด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 อันนี้ใส่เลือดเข้าไป แล้วพอ มันเต็มแล้วมันก็แบบของตัวเอง แต่ว่าจุดเลือดไหลดิ มันไม่ make sense เลยตอนที่มันเลือดไหลอ๋อ มันไม่ได้เลือดไหลตรงตรงนั้น แล้วนี้ใส่อะไรเนี่ยอ้าวใส่เองเหรอเนี่ยเนี่ยอ่ะเขย่าไม่ได้ โอเค อันนี้ contain หมดแล้ว แต่ไปก็อันนี้เลยเนาะแล้วต่อไปก็อันนี้ ใส่กับนี่ แล้วก็ glass jar ที่ไม่ได้ใช้อะไร มาลูกเป็นอะไรลูกโอ้โหอ้วนอยู่นี่โอเคทำพร้อมเกมกับ บอกว่าเข้า บอกว่าเข้าไปอืมเย่ โอเคแล้วก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมครับ บาย